บรรยากาศดีจังเลยนะปิ่นมุก
โอ้ย
โอ้ย
คุณพ่อคะ
โอ้ยคุณพ่อ
เฮ้ยปิ่นมุกใบหยก เฮ้ย เป็นอะไรมากไหมลูกไปไปไปหาหมอลูก
คุณพ่อ คุณพ่อคะหนูก็โดนเฉี่ยวเหมือนกันนะคะ
นี่ หนูน่ะเอาแค่ยาหมองเหลืองไปทาก็พอนะลูกนะเอายาหมองเหลืองไป ไปลูกไปโรงพยาบาลกันลูก
แค่ยาหม่องมันจะหายได้ไงเนี่ย อุ้ย
อ่ามาถึงแล้วลูกๆที่นี่ไงโรงเรียนที่พ่อจะพามาเที่ยวอ่ะ
ว้าว
อ้าว แล้วปิ่นมุกไปไหนเนี่ยอ๋อ ปิ่นมุกนั่งอยู่ตรงนี้ไง อาจ้าเอ๋ปิ่นมุกลงมาเร็ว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  ลงมาช้าจริงๆเลย
เอ้าก็คุณพ่อจะให้หนูอยู่ด้านหลังทำไมล่ะคะ
ก็หนูนะต้องอยู่ตรงนั้นแหละถึงจะเหมาะสำหรับหนูอ่ะพวกหนูเล่นอยู่แถวนี้นะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะไปเล่นรูบิกอยู่ตรงโน้นแต่ให้หนูระมัดระวัง ไอ้บอลเด็กแว้นสายซิ่งด้วยนะลูกนะ เขาจะขับรถอยู่แถวนี้แล้วยกล้อเล่นนะลูก ระมัดระวังเขาไว้นะ
ค่ะพ่อค่ะพ่อ
ไปเดี๋ยวพ่อเล่นรูบิกหนูเดินเล่นเลยลูกไป
นะปิ่นมุก บรรยากาศดีจังเลยนะปิ่นมุก
เฮ้ยเมื่อไหร่บอลเด็กแว้นจะออกไปเฉิดฉายวะเนี่ย เฮ้ยต้องให้โลกรู้จักบอลเด็กแว้นซะแล้ว เฮ้ยชนแมลงวันเหรอวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
คุณพ่อคะ
โอ้ยคุณพ่อ
เฮ้ยปิ่นมุกใบหยก
คุณพ่อ
เฮ้ย
คุณพ่อ
เฮ้ย เป็นอะไรมากไหมลูกเฮ้ยใบหยกเป็นอะไรเนี่ยลูก
หนูโดนรถเฉี่ยวค่ะพ่อ
ไปไปเดี๋ยวพ่อพาไปหาหมอนะลูกนะพาไปโรงพยาบาลที่ดีที่สุดเลยนะลูกไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ ไปไปไปหาหมอลูก
คุณพ่อ คุณพ่อคะหนูก็โดนเฉี่ยวเหมือนกันนะคะ แผลเยอะด้วย
อ้าว นี่ หนูน่ะเอาแค่ยาหมองเหลืองไปทาก็พอนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะพาใบหยกไปหาหมอหนูน่ะทาแผลแล้วก็เดินกลับบ้านเอา นี่เอายาหมองเหลืองไป ไปลูกไปโรงพยาบาลกันลูก
อุ้ย แค่ยาหมองมันจะหายได้ไงเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้ย
พ่อจะให้เราเดินกลับได้ยังไงกันเนี่ย แถมให้เอายาหม่องมาทาอีกอ่ะโอ้ยเจ็บเว้ย เต็มคาราเบลเลยอ่ะ อ้าวคุณแม่
อ้าวปิ่นมุกหนูไปโดนอะไรมาเนี่ยลูกแผลเต็มตัวเลย
ก็หนูโดนเฉี่ยวไงคะ ดูสิเต็มคาราเบลเลย
ฮะหนูโดนรถเฉี่ยวอย่างนั้นหรอแล้วพ่อกับน้องไม่พาหนูไปทำแผลเหรอลูก
พ่อให้หนูทาแค่ยาหม่องค่ะ และให้หนูเดินกลับมาเองด้วย พ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วค่ะแม่ ทำยังไงดีคะ
พ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วเหรอเนี่ยปะเดี๋ยวแม่พาไปจัดการ
ค่ะแม่ไปจัดการคุณพ่อให้เต็มคาราเบลเลยนะคะ
เดี๋ยวแม่พาไปจัดการ
เป็นยังไงบ้างลูก
หมอล้างแผลดีมากเลยค่ะพ่อ
อ่า นี่แหละพ่อเลือกโรงพยาบาลที่ดีที่สุดและเร็วที่สุดนะลูกนะ
นี่คุณ
อ้าวอะไรอะคุณ
ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะลูกโดนรถเฉี่ยวทั้งสองคนแต่คุณพาใบหยกไปล้างแผลแค่คนเดียวอย่างนั้นหรอแถมแค่เอายาหม่องให้ปิ่นมุกทาแล้วยังให้ปิ่นมุกเดินกลับเองอีกทั้งๆที่ปิ่นมุกมีแผล
เอ้า ผมไม่รักลูกยังไงคุณ ผมก็ให้ยาหม่องให้ปิ่นมุกทาแล้วยังไงแล้ว ใช่ไหมใบหยก
ใช่ค่ะคุณพ่อ
แต่ใบหยกอ่ะ แผลเขาเยอะกว่า ผมก็เลยพาเขาไปโรงพยาบาลใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณรักลูกไม่เท่ากันอีกตอนคุณออกไปข้างนอกให้คุณระวังตัวนะรถคันที่มาเฉี่ยวคุณอาจจะเป็นรถฉันก็ได้
รถหนูด้วยค่ะ
ใบหยก พ่อดูเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันอย่างนั้นเหรอลูก
ใช่ค่ะพ่อ มากด้วย
ผมขอโทษนะคุณ ปิ่นมุก พ่อก็ขอโทษนะ ที่พ่อทำตัวแบบนี้นะ พ่อเอายาหม่องให้ลูกทาได้ยังไงเนี่ย พ่อน่าจะพาลูกไปล้างแผลกับน้อง แต่พ่อสัญญานะ ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะปิ่นมุกนะ ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก
ปิ่นมุกยกโทษให้พ่อเขาไหมลูก
หนูยกโทษให้พ่อก็ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องทำแผลให้หนูนะคะ
ขอบคุณมากที่ยกโทษให้พ่อ
อืมดีแล้วล่ะคุณ